บทสวดภัทเทกรัตตคาถา
บทสวดภัทเทกรัตตคาถา
อาตีตังนานวาคเมยะ
อตีตังนานวา คะเมยะ
นาปฏิกังเขอนาคตัง
นัตติกังเข
นัปปติ
นัปปติกังเขอนาคตัง
บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย
บุคคลไม่ควร ตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย
และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง
และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง
ไม่ ยะธาตีตัมปหินันตัง
ยะตะตีตัมปะหินันตัง
อปัตตัญจะอนาคตัง
อัปปัจจันตัญจะอนาคตัง
สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว
สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว
สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา
สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา
ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัฏฐะตัฏฐะวิปัสสติ
ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัฏฐะตัฏฐะวิปัสสติ
ปัน อสังหิรังอสังกุปปัง
อสังหิลังอสังกุปปัง
ตังวิทามานุบรูหเย
ตังวิทา
มานุ
มะนุลูหเย
ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน
ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลน
เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้
เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้
อัจเชวะกิจมาตปัง
อัจเชวะ
กิจ
กิจจ มาตัปปัง
โกชัญญามาละนังสุเว
โกชัญญามะละนังสุเว
ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้
ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้
ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้
ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้
นาหิโนสังคลันเตนะ
นะหิโนสังฆลันเตนะ
มหาเสเนนะมัจจุนา
มหาเสเนนะมัจจุนา
เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราช
เพราะความผัดเพี้ยนต่อมัจจุราช
ซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา
ซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา
เอวังวิหาริมาตาปิง
เอวังวิหาริมาตาปิง
ริ อโหรัตตะมะตันทิตัง
อโหรัตตมะ ตันหิตัง
ตัน ตันทิตัง
ตันทิตัง
ตังเวภัทเทกรัตโตติ
ตังเวภัททะ
ภัทเท
ภัทเทกะโลรัตโตติ
สันโตอาจิคเตมุนิ
สันโตอาจิคะเตมุนิ
มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น
มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น
ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า
ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า
ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม
ผู้เป็นอยู่เพียงแม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม
บทสวดธรรมสังเวคะปัจจเวคณะ
บทสวดธรรมะสัง
เวคะ
เวคะปัจจะ เวคานะ
สัพเพสังขาราอนิจจา
สัพเพ สังขาราอนิจจา
สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น
สังขารคือร่างกายจิตใจและทั้งและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น
มันไม่เที่ยง
มันไม่เที่ยง
เกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป
เกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป
สัพเพสังขาราทุกขา
สัพเพสังขาราทุกขา
สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น
สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น
มันเป็นทุกข์ทนยาก
มันเป็นทุกข์ทนยาก
พอเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป
พอเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป
สัพเพธัมมาอนัตตา
สัพเพธัมมาอนัตตา
สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น
สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น
ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน
ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน
ไม่ควรถือว่า เราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา
ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัว ว่าตนของเรา
อาทุวังชีวิตตัง
อทุวังชีวิตตัง
ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน
ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน
ทุวังมรณัง
ทุวังมรณัง
ความตายเป็นของยั่งยืน
ความตายเป็นของยั่งยืน
อวสังมะยามะลิตาพัง
อวัสสังมะยา มะลิตับพัง
อันเราจะพึงตายเป็นแท้
อันเราจะพึงตายเป็นแท้
มรณะปริโยสานังเมชีวิตตัง
มะละนะ ปริโยสานังเมชีวิตตัง
ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ
ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ
ชีวิตังเมอานิยตัง
ชีวิตตังเมอนิยตัง
ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง
ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง
มรณังเมนิยตัง
มะละนังเมนิยตัง
ความตายของเราเป็นของเที่ยง
ความตายของเราเป็นของเที่ยง
วาตะ
วะตะ
ควรที่จะสังเวช
ควรที่จะสังเวช
อยังกายโยอจิรัง
อายังกายโยอะจิรัง
ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน
ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน
อาเปตะวิญญาโน
อะเปตะวิญญาโน
ครั้นปราศจากวิญญาณ
ขันปราศจากวิญญาณ
ฉุนโท
สุนโท
อันเขาทิ้งเสียแล
อันเขาทิ้งเสียแล้ว
ว อาทิเสสติ
อาทิเสสติ
จากนอนทับ
จากนอนทับ
ปาทาวิง
ปัทวิง
ซึ่งแผ่นดิน
ซึ่งแผ่นดิน
กะลิงคาลังอิวะ
กะลิงคะลังอิวะ
ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน
ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน
นิรัตถัง
นิรัตถัง
หาประโยชน์มิได้
หาประโยชน์มิได้
อนิจจาวตสังขารา
อนิจจาวะตะสังขารา
สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ
สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ
อุปาทาวายธรรมมิโน
อุปาทวายะธัมมิโน
มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา
มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา
อุปัชชิตวานิรุชชันติ
อุปัชชิตวานิรุชันติ
ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป
ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป
เตสังวูปสโมสุโข
เตสังวูปสโมสุโข
ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง
ความเข้าไปสงบ ระงับ สังขารทั้งหลายทั้ง เป็นสุขอย่างยิ่ง
สัพเพสัตตามรันติจา
สัพเพสัตตามาลันติจา
สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู
สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่
่ มาลิงสุจามาลิสเล
มาลิงสุจะมาลิสะเล
ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย
ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย
ตาเทวหังมาริสามิ
อะเทละ
ตะตะเท
ตะเทละหัง
ตะเทวะ
ตะเทวะหังมะลิสามิ
เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน
เราก็เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน
นัตถิเมเอตทะสังสโย
นัตถิเม เอต
ทะ
ทะสัง
สะ
สโย
ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย
ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย
บทสวดเมตตายังกิจจิ
บทสวดเมตตายังกิจจิ
ยังกิจจิกุสลังกัมมัง
ยังกิจจิกุสลังกัมมัง
สัพเพหิภัตเตหิ
พัสสัพเพหิภัตเตหิ
กาตังปุญญังโน
กะตังบุญญังโน
อนุโมทันตุ
อนุโมทันตุ
สุนันตุพนโต
สุนันตุโพนโต
เยเทวาอัสมิงฐาเน
เยเทวาอาสมิงฐาเน
อาทิคตาทิคายุกา
อธิคตาทีคายุกา
สัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุ
สัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุ
ทุกขาปามุจันตุ
ทุกขาปามุจันตุ
มาตาปิตาสุขิตาโหนตุ
มาตาปิตาสุขิตาโหนตุ
ทุกขาปามุจันตุ
ทุกขาปามุจันตุ
สัพเพยติกาสุขิตาโหนตุ
สัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุ
ทุกขาปามุจันตุ
ทุกขาปามุจันตุ
สัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุ
สัพเพยะอายาติกาสุขิตาโหนตุ
ทุกขาปามุจันตุ
ทุกขาปามุจันตุ
สัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุ
สัพเพปิตะปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุ
ทุกขาปามุจันตุ
ทุกขาปามุจันตุ
สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุ
สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุ
ทุกขาปามุจันตุ
ทุกขาปามุจันตุ
สัพเพนคตาสุขิตาโหนตุ
สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุ
ทุกขาปามุจันตุ
ทุกขาปามุจันตุ
สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุ
สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุ
ทุกขาปามุจันตุ
ทุกขาปามุจันตุ
สัพเพสามาตินังสมิชชันตุโว
สัพเพสามิติ
สามะ
สามะตินัง
สะ
สมิชันตุโว
บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด
บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด
นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภะคะวา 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 ปฏิทานะคาถา
ปฏิทานะคาถา
ยาเทวตา
ยาเทวตา
สันติวิหารวาสินี
สันติวิหารวาสินี
ถูเปคะเลโพธิคะเลตหิตหิตาธรรมทาเนนะ
ถูเปคะเลโพธิคะ
เล
คะเลตาหิตาหิตาธรรมะทานิทานานะวะวันตุเตปุชิตา
ธรรมทาเนนะภาวันตุเต
ทะธรรมาทาเนนะภะวันตุเต
ภวันตุตุ
ภวันภวันตุปุชิตา
ตุปูชีตา โสทิงกโลนเตทะ
โสทิงกาโลนเตทะ
วิหารมันทะเล
วิหารมันทะเล
เถราจะมัชฌานวกาจาภิกขโว
เทลาจะมัชฌานวกาจะภิกขโว
สารามิกาทานาปฏิ
สาลามิกาทานาปฏิ
อุปาสกาคามาจะเทสา
อุปาสกาคามาจะเทสา
นิคามาจะอิสลา
นิคะมาจะอิสลา
สัปปนาภูตาสุขิตาภาวันตุเต
สัพปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต
ชาลาภุชาเยปิจะอันทาสัมภวา
ชาลาพุชาเยปิจะอันทะสัมภวา
สังเสทชาตา
สังเสชะชาตา
อาทาโวปปาติกา
อัฏฐโวปะปาติกา
นิยานิกังธัมมวรัง
นิยานิกังธัมมะวะลัง
ปฏิจจเตสเพปิทุกขัสสะ
ปะเต จะเต เต สัพเพปิพุทธทุกขัสสะ
กลันตุสังขยัง
กาลันตุ
กลน
กะโลนตุสังฆายัง
ธาตุจีรังสตังธัมโม
สาตุจิลังสตังธัมโม
ธัมมัทธลาจะปุคลา
ธัมมัทธลาจะปุคคลา
สังโฆโหตุสมังโควะ
สังโฆโหตุสะมะมังโควะ
หัตถายะจะหิตายะ
อัฏฐายะจะหิตายะ
จาอัมเหระคตุ
จะอัมเหลักขตุ
สัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน
สัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน
มุทิงสัมปปุเนยามะ
พุทธิงสัมปาปุเนยามะ
ธัมเมอริยปเวทิเต
ธัมเมอริยปเวทิเต
ปัสสันนาโหนตุสัพเพปิ
ปัสสันนาโหนตุสัพเพปิ
วานิโนพุทธศาสเน
ปานิโนพุทธศาสเน
สัมมาทาลังปเวชฉันโต
สัมมาทาลังปเวชฉันโต
กะเลเทโวปวัสสตุ
กาเลเทโวปเวสตุ
ปวัสสตุ
ปวัสสตุ
วุฒิภาวายาสัตตานัง
วุฒิภาวะยะ สัตตานัง
สามิทังเนตุเมทนิง
สามิทางเนตุเมทะนิง
มาตาปิตาจะอัตรชัง
มาตาปิตาอะ
จะ
จะอัตตะชัง
นิจจังรักขันติปุตตะกัง
นิจังรักขันติปุตตะกัง
เอวังธัมเมนะราชาโน
เอวังธัมเมนะราชาโน
ปาชังรักขันตุสัพพทา
ละปะชังรักขันตุสัพพทา
ปะชัง เทวตาอุยโยชนะคาถา
เทวตาอุโยชนะคาถา
ทุกขปัตตาจะนินทุกขา
ทุกขปตาจะนิทุกขา
พายาปัตตาจะนิพยา
พยปตาจะนิพพยา
โสกปัตตาจะนิโสกา
โสกปตาจะนิโสกา
โหนตุสัพเพปิปานิโน
โหนตุสัพเพนิปิ
สัพเพปิ
สัพเพปิปานิโย
ปานิโน
ปาลิโน
ปานิโน
ปานิโน
เอตาวตาจะอัมเหหิ
เอตาวตาจะอัมเหหิ
สัมภตังปุญญสัมปทัง
สัมภาตังปุญญสัมปทัง
สัพเพเทวานุโมทันตุ
สัพเพเทวานุโมทันตุ
สัพพสัมปติสิทธิยา
สัพพสัมปติสิทธิยา
ทานังทะทันตุ
ทะทานังทะทันตุ
สัทธายะ
สัทธายะ
สีลังรักขันตุ
สีลังลักขันตุ
สัพพทา
สัพพทา
ภาวนาภิรตาโหนตุ
ภาวนาภิละตาโหนตุ
คัจฉันตุเทวตาคตา
คัจฉันตุเทวตาคตา
สุมังคลคาถา
สุมังคลคาถา
โหนตุสัพพังสุมังคลัง
โหนตุสัพพังสุมังคลัง
รักขันตุสัพพะเทวตา
ลักขันตุสัพพะเทวตา
สัพพะพุทธานุภาเวนะ
สัพพะพุทธานุภาเวนะ
โสถีโหนตุนิรันตลัง
โสถีโหนตุนิรันตาลัง
โหนตุสัพพังสุมังคลัง
โหนตุสัพพังสุมังคลัง
รักขันตุสัพพะเทวตา
รักขันตุสัพพะเทวตา
สัพพะธัมมานุภาเวนะ
สัพพะธัมมานุภาเวนะ
โสถีโหนตุนิรันตลัง
โสถีโหนตุนิรันตาลัง
โหนตุสัพพังสุมังคลัง
โหนตุสัพพังสุมังคลัง
รักขันตุสัพพะเทวตา
รักขันตุสัพพะเทวตา
สัพพะสังฆานุภาเวนะ
สัพพะสังฆานุภาเวนะ
โสถีโหนตุนิรันตลัง
โสถีโหนตุนิรันตาลัง
สัพเพพุทธะอะไรสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะ ลักขังพันธามิสัพพะโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะ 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 ลักขังพันธามิสัพพะโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้
ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้
ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
ข้าพเจ้าน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย
ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย
ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้
ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้
จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง
จงเป็นสัพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง
ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง
ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง
คำว่า
คำว่า
ไม่มี
ไม่มี
อดอยาก
อดอยาก
ยากจน
ยากจน
ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า
ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ
ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ
ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า
ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน
ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน
อีกทั้งขอเทพเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้
อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้
โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว
โปรดประสิทธิ์ประสาทน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว
รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น
รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น
ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์
ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์
อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ
อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ เป็นวัน